เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีชาว Hotel กันทุกคนเลยนะครับและแล้ววันนี้นะครับก็มาถึงสักทีนะครับทุกคนครับบางคนสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับนี่ครับทุกคนครับและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่เราได้ปีกแห่งชัยชนะนะครับทุกคนครับคือต้องบอกอย่างนี้กันว่าผมนี่รอมาโคตรนานเลยครับปีกเนี่ยคือปีกแห่งชัยชนะนี่คือแบบเฮ้ยผมรอมาโอ้ยผมเก็บมา2เดือนกว่านะคือกว่าจะได้อะผมเคยสัญญากับคนดูว่าคือถ้าผมได้ปีกแห่งชัยชนะเนี่ยคือผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้ววันนี้ก็มาถึงสักทีนะครับทุกคนครับคือผมได้ปีกแห่งชัยชนะเรียบร้อยแล้วบางคนถามว่าวิธีการได้มาทำยังไงก็คือต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าปีกแห่งชัยชนะเนี่ยมันสามารถเก็บได้ฟรีนะครับคือของฟรีดีๆนี่เองนะครับเป็นของ5ดาววิธีการได้มาต้องบอกกันเลยว่าคุณต้องมีแก๊งก่อนเลยอันดับแรกแล้วคุณก็ต้องแบบว่าช่วยแก๊งทำภารกิจอะไรก็ว่ากันไปนะครับพอคุณทำภารกิจแล้วเนี่ยสมมติว่าแก๊งคุณได้อันดับ1อย่างเงี้ยคุณก็เคยได้เฮ้ยมันมีกระเป๋าเป้อัพมาใหม่ด้วยเว้ยเฮ้ยเนี่ยครับมันก็จะได้ของรางวัลอย่างเงี้ยเนี่ยของ1ดาวกระเป๋าเป้แบบจืดๆเนี่ยมันก็จะได้เป็นส่วนผสมของแบบปีกแห่งชัยชนะอะไรเงี้ยคือหาได้ฟรีๆทุกคนก็แต่จากหลักคือต้องมีแก๊งนะครับทุกคนครับต้องบอกอย่างนี้นะครับของมันเป็นของเขียวเนาะของที่ผมจะพาไปดูวันเนี้ยมันเป็นของเขียว นี่ครับของเขียวก็จะมีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็ของเขียวก็วิธีหามาได้ก็หาได้จากพวกสปินนะครับ ง่ายๆเลยได้มาจากสปินล้วนๆก็เหมือนของรีส้มอ่ะ เนี่ยเหมือนรีส้มเลยนะฮะแต่รีเขียวก็จะเป็นสัญลักษณ์สีเขียวอยู่ข้างบนนะครับดูง่ายๆไม่ยากนะครับทุกคนครับอุ้ยของคือของเขียวเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวว่างๆผมมาทำคลิปรีของเขียวบ้างดีกว่าอ่ะดูดีครับทุกคนครับมีแบบ5ดาวด้วยนะครับไม่ใช่เล่นๆนะมีครบเซตเลยนะทุกคนนะนี่ครับปีกแห่งชัยชนะนะครับ เดี๋ยวนี้จะมารีให้ทุกคนดูนะครับ โอเค เฮ้ยทุกคนครับดูครับโคตรตึงรู้สึกว่านี่นะครับทุกคนครับรู้สึกว่ากระเป๋าเป้จืดๆเนี่ยจะมาแทนไอ้กระเป๋าสะพายอะไรสักอย่างหนึ่ง1ดาวนะครับนี่ครับทุกคนครับเป็นเซตใหม่ปีกแห่งการโอ้อวดนะครับทุกคนครับรู้สึกว่าจะมาแทนปีกแห่งชัยชนะนะครับทุกคนครับเฮ้ยแล้วยังมี5ดาวตรงนี้ด้วยนะครับปีกหัวใจล่ามโซ่นะครับ แล้วก็มีผมยุ่งหัวใจล่ามโซ่นะครับแล้วก็สเวกเตอร์คัตเอาหัวใจล่ามโซ่นะครับแล้วก็จะกางเกงคาโก้หัวใจล่ามโซ่นะครับทุกคนครับวิธีการได้มาคือใน spin นั่นเองสมมติว่าถ้าคุณสุ่ม5ดาวได้ซ้ำเนี่ยคุณสามารถเอาไปรีเป็นของใหม่ๆได้นะครับทุกคนครับแต่วันนี้ประเด็นหลักนะครับเราจะมารีปีกแห่งชัยชนะกันนะครับโอเค ไปครับทุกคนครับเรามาดูหน้าตาปีกแห่งชัยชนะว่าหน้าตามันจะเป็นไงครับไปกันครับไป แล้ววันนี้ก็มาถึงสักทีนะฮะ วันที่เราได้ปีกแห่งชัยชนะนะครับเดี๋ยวเราไปลองใส่ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเฮ้ยโคตรเท่อะ เอาเรื่องจัดเฮ้ยเท่เท่เท่ผมว่าเท่นะเอาเรื่องเลยนะก็คือกว่าจะมีวันนี้ก็คือนานเหมือนกันนะทุกคนนะเอาจริง นานมากเลยฮะทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับปีกแห่งชัยชนะก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนครับของฟรีๆอย่างเงี้ยทุกคนต้องไปเก็บกันนะทุกคนเนาะไม่รู้ว่าจะเก็บได้อยู่หรือเปล่านะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีเซตใหม่เข้ามาแล้วนะครับทุกคนครับ นี่ครับรู้สึกว่าจะมีเซตใหม่เข้ามาแล้วเป็นกระเป๋าส่วนผสมใหม่เข้ามาแล้วเนาะไม่รู้ว่ามันยังเก็บได้อยู่หรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนที่ยังไม่ได้เนาะทุกคนเนาะให้แบบรีบเก็บกันเนาะทุกคนเนาะนี่ครับ ซึ่งว่ามันจะมีเซตใหม่เข้ามาแล้วนะครับเป็นเซตนี้ไม่รู้ว่าส่วนผสมของมันเนี่ยจะยังทำได้อยู่หรือเปล่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้คนที่ยังไม่ได้นะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ